สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะชาวซีทุกท่านนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาตี top เซิร์ฟของผมในเซิร์ฟนี้ครับผมเซิร์ฟหกสิบสามสำหรับเกม One Punch Man the Strongest นะครับผมนี่คือ top เซิร์ฟของเราครับไซตามะสามสองหนึ่งพลังของเขาอยู่ที่ประมาณห้าล้านห้าแสนครับผมซึ่งพลังของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่แสนสองนะครับผม แต่ว่าเราก็จะไม่กลัวครับเราจะไปสู้กับเขากันเลยครับผม มาเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะชนะนะครับผม เริ่มต่อสู้ครับ อ่าหน้ากากหวานของเขาครับทุบมาที่หน้ากากหวานของผมแล้วเจ็บมากครับราชาทะเลลูกผมตายไปด้วยบีคิงตบเอ่อทอนท็อปมาสเตอร์ครับโอเคอาชูราทาบุโตะครับเตะไปเตะไปตอนนี้โอ้โหพี่ดาตบแล้วครับ